คอร์สอย่างนี้ชูยัดหน้าเลยไหม นี่นี่โดนเพลนิกแล้ว โอ้โห What เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ กลับมาใน part ที่ 9 แล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง Play Off แล้วนะครับ และแน่นอนครับ ทีมเราอันดับหนึ่งของ Western Conference ติดอยู่แล้ว แล้วคือตอนนี้ผมซิมมาที่Play Off นะครับ ซึ่งตอนนี้มันขึ้นหน้าต่างอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ มันเขียนว่า My Career 2024 NBA Awards นะครับ ก็เรามาดูกันว่าใครได้รางวัลอะไรในปีนี้ที่เราเล่นกันไปบ้างนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับ คนแรกครับ MVP ครับ Most Valuable Player ครับ ผู้เล่นที่มีคุณค่ามากที่สุดครับ เราไปดูกันลูก้าดอนชิกโอเคครับ และนี่ก็คือ All NBA First Team นะครับ มีลูก้า จา นิโคล่า ยานิสนะฮะ อเล็กซานเดอร์ โอเค แล้วก็ติดด้วยนะครับ มี JoelEmbiid นะครับ Ryu PR นะ James ฮาร์เดน จูเลียนแรนโดนะครับ แล้วก็เทรยังนะครับ โอเค ประมาณนี้อ่ะผมจะให้เพื่อนดูนะครับ แล้วเราก็ติดอันนี้ด้วยนะ All Rookie First Team นะฮะ ประมาณนี้ครับ ไป โอเคครับ แล้วเรามาถึงPlay Next Game แล้ว เดี๋ยวเราซิมไปตาที่เราต้องเล่นเลยนะครับ โอเคครับ ก็เรามาดู First Round กันเลยครับ ตาแรกนะ โอ้โหแม่งโคตรฝันร้ายอะนะครับ part เที่ยวไหร่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราเหมือนเราเจอไปแล้วครั้งหนึ่งนะอเล็กซานเดอร์ โอ้โห รอบนั้นแม่งโคตรฝันร้ายเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอการแข่งรอบแรกใน Play Off นะครับ โอเค เราก็เป็นเลเกอร์เจอกับ OKC นะครับผมตอนนี้โอเค เราไปลุยกันเลยครับ ไม่คิดว่าต้องกลับมาเจอเนี่ย อะไรเนี่ย New Men Creation Championship Chase ครับ โอเค ถ้าเราได้แชมป์เหรอ ถ้าได้แชมป์ Play Off จะได้ชุดพวกนั้น โอเคเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีลุยเยสมี Opening Scene ครับ Highlight Reel PR ไปหนึ่งทีในที่สุดก็มาถึงครับ commentator บอกว่าหลังจากที่เราดู regular season มาหนังเนิ่นนาน ในที่สุดมันก็มาถึงเวลาที่เราจะได้ดู play off สักทีครับ โอเค รอบนี้เรามาของจริงครับ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหกันทันปะวะ ยังไง อุ้ยเดวิดกันได้สวยบล็อกงามๆครับ ได้ rebound อีกทั้งงากเดี๋ยวป่า James เอ้า ส่งกลับทำไมก็เล่นสิ เอา เวนเอ้ย โดนเช็ด steal ครับ แขนยาวเหลือเกิน ไม่เป็นไร วิลเลียม โอ้โห ฟาว เลบอนจะตัดไปครับ เดวิดสกรีนไม่ติดด้วย แต่เดวิดได้บอลแล้วยังไง เพไปต่อไม่ได้แล้ว เราตัดให้ โอเค เรียบร้อยครับ double cut ขึ้นไปอเล็กซานเดอร์บอกเลยตอนนี้มันไม่เหมือนตาที่แล้วนะเว้ย ที่เราเจอกันนะไม่ให้นะ ไม่ให้นะ เรากันดีนะ โอ้โห แม่งอเล็กซานเดอร์ครับแหมมันต้อง คือมันเร็วมากเลยนะอเล็กซานเดอร์คือมันชูตก็เก่งนะครับ dunk ก็ได้ เข้าไปข้างในโหดสุดๆ แล้วมันเร็วด้วยนะครับ เราต้องกะจังหวะดีๆเลย พลาดนิดเดียวนี่โดนเลยครับ เราลองเรียกแผนหน่อยแล้วกันครับ เป็น receive screen นะ โอเค ให้เป็นออติลิฟส่ง corner โอ้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ออติลิฟเข้าไปข้างในส่งเดวิดออก รอ rebound เลย rebound ได้ โอเค ขึ้น โอ้โห มันขึ้นไม่ลงนี่ไง นี่ไงไม่ up close shot ครับ เมื่อกี้เราไม่ up close shot play อย่างสวยเลยครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร ตอนนี้เรา screen แบบ simple simple ครับ ผมแกมเอา pass and screen ลองเลบอนดูครับ เราวิ่งไปทางนี้สกรีน โอเค เข้าใน โอ้โหเช็ด แม่งโคตรเอาอ่ะเพื่อนๆมันจะสู้ยังไงวะมีคนโกงขนาดนี้โอเค ส่งมาได้ไหมเดวิด เดวิด step back แล้วแม่งชอบ step back ใต้แป้นละไอเดวิดเฮ้ยแต่เรานำเหรอ เฮ้ยเรานำว่ะพอเราลงไปนั่งแม่งทีมนำเลยหมายความว่ายังไง แล้วกัน give and go ครับส่งให้ดีโลไป แล้วผมไปแล้วเข้าโอเค กันดีๆกันดีๆ defense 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 อุ้ย โอเคกันอยู่เว้ยรอบนี้เอาเว้ย เรียก play เรียก play เรียก play โอ้โหดีโลไม่เอาเลยโอ้โหเดนเจโร่บอกโกรธแล้วครับเอาให้เลยครับลูกนี้ ดูมัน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 กันยังอุ้ยดูมันดิ โอ้โหอเล็กซานเดอร์ครับรู้เลยว่าต้องได้ในอยู่แล้วลูกนี้ แม่ง fake โอ้โหกันไม่ได้เว้ย <laughs> กันไม่อยู่เว้ยนะครับไม่ไหวจริงๆเลบอนโอเคเอาไป ยังไงอะ โอเค โอเคอู่มันเล่น play กันเองเลยครับโอเคสวยงามเพื่อนๆ โอเค สกรีนไหมต้องสวิตช์ไหมน่าจะต้องนิดนึงครับแล้วเราก็กลับมาตัวเดิมเป็นการวางแผนกันที่ดีตบ2คน ไม่ลงครับเลไม่ลง จบเลยครับโชกเฮ้ย นี่ไง ไม่ให้แล้วดีครับหลุดแล้วขวาอุ้ยออติลิฟ yes yes my boy never miss bro โหเดวิดแม่งเอาเลยเหรอ โอเคโอเคเอาแล้วลูกนี้เราว่างจัด3โอ้โห ทำเอาไปเลย เช็ดโอ้โหเช็ดเจออติลิฟก็หมูดีวะอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรโกงนะ ไปโพสเล่นเอาไม่เล่นเหรอเอาตัดในนะอย่างเงี้ย โอเคครับตอนนี้นี่คือตาราง Play Off ค่าเดี๋ยวผมปิด cam ตัวเองนิดนึงนะฮะนี่คือตาราง Play Off ของตอนนี้นะครับผมโอเคอเล็กซานเดอร์เอ้ยติดสกิน นี่ไง โอ้โหมาฟงมา fake กลับไหมกลับก่อนแล้วเข้า เละโอ้โหแม่เฮ้ยเดวิดสวย โอเคครับถือว่าได้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาเด นี่ไง นี่ไงมันไม่ใช่แล้วไงตอนนี้มันไม่เหมือนเกมที่แล้วไงแล้วเราพัฒนาครับไงดีวะเอาไงดีวะ อุ้ยโอ้โหกรีนแม่งส่งสวย กรีนแม่งส่งสวยมากเอาจริงนะครับผม อเล็กซานเดอร์เข้าใน ไม่ให้ ไม่ให้ เอามานี่นะครับ เอามานี่ เอามานี่เลย ส่งให้ James screen เข้า corner แล้วลูกนี้ สวยงาม มันเป็น play ที่สวยงามจริงๆครับอเล็กซานเดอร์เอาได้ อุ้ยกันอยู่ โอเค เจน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 โอเค เอามาเอาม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 าคอร์สกลับมา อุ้ย เอ้าทิศอุ้ย โอ้โห ankle break ไปหนึ่งทีครับ เกือบล้ม <laughs> ว่าจะมีไม้ไหนครับ เอ้า เราไม่กันอย่างนี้ โอ้โห ไม่กันไง ให้เดวิดตัด โอ้โห
They need another guy to step up.
สวยงามเดวิด ลูกนี้ขอแล้วกัน หมั่นไส้เช็ดมานานแล้ว เราไม่ให้ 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 ไม่ให้ โอเค สวยงามลูกนี้ เราได้บอลจากเดวิดครับ นานๆจะส่งให้ดี นี่ไงล่ะ โอเคครับ เรามาต่อใน quarter ที่ 4 นะครับ ตอนนี้เหลือ 4 นาทีนะครับ สกอร์เรา 63-42 นำโด่งเลยครับนั่นเป็นเพราะเกมรับ เกมนี้เกมรับเราดีนะครับ แน่นอนคือผมแบบการอเล็กซานเดอร์อยู่หมัดมากๆนะครับผม นี่ไง
Out there until the defense actually presents
โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาถ้าวิ่งติดอย่างนี้ผมไปแล้วนะ วิ่งติดอย่างนี้ผมไปแล้วนะอเล็กซานเดอร์เอากับ James ครับ James น่าจะเอาอยู่ลูกนี้ จ่ายบอลให้อเล็กซานเดอร์ครับ ไม่ให้ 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 นี่ไง บอกเลยว่าไม่ให้ เอาเทคโอเวอร์มา เอาเทคโอเวอร์แล้วยังไง อุ๊ย จะชูตแล้วเมื่อกี้นะครับ ขอไม่ขอไม่
Just as long as there's a miss.
เอาโล่งงี้ อุ้ย มันมาทันว่ะโอเคครับก็ตอนนี้นะ quarter 4 30 วิแล้วนะครับ ก็ต่างกัน 16 แต้มใช่ป่าวะ เออ คงน่าจบแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็เขาน่าจะโฮบอลน่าจะไม่เล่นกันแล้ว เราเป็นฝ่ายชนะนะครับนำอยู่ 17 แต้มเนาะ ถ้าผมนับเลขไม่ผิดนะครับผม โอเค ก็ GG ครับ เกมแรกของ Play Off ของเราเจอกับ OKC แก้แค้นเรียบร้อยนะครับผม เราเอาอเล็กซานเดอร์อยู่เกมจบนะครับ ฝั่งนั้นทำแต้มไม่ได้ โอเค เราก็เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ เรามาดูstat กันครับ 32 แต้ม 4 rebound 1 assist 1 steal 6 บล็อกเลยนะ แล้วก็ 42 จาก field goal ที่เม็ดแก่จะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ถือว่าได้อยู่เลย ได้ chase down artist นะครับ badge ขึ้นมาได้ clamp unblockable โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Play Off เกมแรกนะครับผม แต่ตอนนี้อัดไปแป๊บเดียวนะ น่าจะไม่พอนะครับเราไปลุยเรื่องอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผม แน่นอนนะครับว่าฟอร์มเราโหดขนาดนั้นเนี่ย เราต้อง 4-0 อยู่แล้วนะครับสำหรับ OKC <laughs> นะคือเราฟอร์มโหดมากเราชนะ OKC 4-0 นะครับ อันนี้ก็ผมก็ซิมไปเลยนะครับ เราเล่นทีมละอันพอนะครับ ยกเว้นถ้าเป็น final อะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราชนะ OKC 4-0 เราไปดูกันทีมต่อไปเลยครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ผมว่าแน่นอนครับ Warrior ครับตอนนี้ 3-1 แล้วนะครับผมโอเคโอเคครับจบมา Warrior 4-2 นะครับชนะ Suns มาอดเจอ KD แต่ไม่เป็นไรครับ เจอ Stephen Curry นะครับผมโอเค เราได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แต่ละทีมแม่งตึงๆทั้งนั้นเลย เจอตั้งแต่ต้นสายเลยอะเราไปเลยกันเลยครับ Golden State Warrior Klay Thompson และ Stephen Curry ครับโอเคครับ เปิดเกมมาแอนโทนีเดวิดได้ tip off นะครับผมตอนนี้ไป Stephen Curry อย่างนั้นเหรอ เอาเพื่อนสกรีนไปหน่อย เพื่อนสกรีนไปหน่อย ลูกนี้เปิดเกมมา And one เรียบร้อยครับ แต่ว่าเกมนี้ก็วางใจไม่ได้ครับ นี่นี่โดน play นิกแล้ว โอ้โห What ครับ reset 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เราโดน play นั้นตลอดเลย แม่งผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังโดนอยู่นะ แต่เราเข้าได้ครับง่ายๆ เพราะว่า Curry กันเราไม่นั่นปัญหาครับ ปัญหา offense อ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ ฝั่งนั้นไม่ได้มีคนที่แบบ defense โหดอะไรอย่างงี้นะครับ defense ฝั่งนั้นน้อยแต่ offense ฝั่งนั้นแม่งแบบ เกิน 99 นะครับ ประมาณ 101 <laughs> เอาอีกแล้ว ลูกนี้โดนเคทอมสัน 50 แต้ม ผมบอกเลย ขอ James จัดหน่อย เดวิด อุ้ยเดวิด โอ้โห เดวิดกล้าเกินเหลือคริสพอล Curry เป็น shooting เหรอ นะครับ แล้วคริสพอลนั่นเป็น point โอเค โอเค ไม่ลง ขอบอลได้ไหมอ่ะ น่าจะบูลลี่คริสพอลได้ครับ ดันเลย ดัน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 ครับ เออ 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 ยังไงอะ <laughs> ตัวเล็กอย่างนี้หมูเลยครับ งานหมูเลย แต่มันจะตรงนั้นอาจจะไม่หมู โอ้เอ้า What ได้3แต้ม and one 2ลูกกันนะวอริเออร์ นี่ไง นี่ไงมันอาจจะมาชูตต่อหน้าเราฮะ เออ คอร์ส spin move เข้าไป ได้เหอะ โอ้โห ไม่ยังไม่ได้อีก อุ้ย คิดพอ โอเค กันดีกันดี ไปไปไป ไปเพื่อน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  โอ้โห ช้ามาก เออ3แต้มไปครับลูกนี้ นี่ไง นี่ไง ตัวเล็กแค่นี้ก็อย่า ตัวเล็กแค่นี้ก็อย่าครับ ส่งให้ตัวรีบครับ สกรีนไปซ้าย สวยมากลูกนี้ กลับมา fake จะ shoot Curry เชื่อไหม เชื่อหน่อยดิ โอเค ยัดเข้าไป อุ๊ยโดน Curry cross แต่เรายังอยู่นะ โอเค ทัน ยังมากันทัน โอ้ใจหาย โอเค Lebron James Lebron James เข้าเอง ออกหน่อยก็ได้ โอเค pick and roll หรือ pick อะไร pick and roll แล้วกันครับ ลูกนี้ เรามาไกลมาก นี่อ่ะฮาชิมุระ teammate เก่า <laughs> dunk ยัดเพื่อนเก่า Curry ไม่จำไง เพื่อนเพิ่งโดนไป ไม่จำไง เดวิด จัดเองเลยครับ สวยงาม คริสพอลครับ กันอยู่ กันอยู่ นึกว่าจะ shoot ผมเมื่อกี้พลาด ผมพลาด ผมพลาด เปิดเทคโอเวอร์3อีกแล้ว ผมชอบ shoot ไง ตอนนี้มันมีคนกันตัวเราตัวเตี้ย ตัวเตี้ย คอร์สอย่างนี้ shoot ยัดหน้าเลยไหม ตัวเตี้ยไงน้อง มาสิ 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 โอเค เหลือเราสองคน มันเหลือแค่เราสองคนไง คิดพออุ้ยโหมัน steal ได้ มันจกเก่ง คิดตอนมันจกเก่งครับ โอ้โห จกเก่งเหรอ เพื่อน ฮาชิมุระเราขอโทษนะ เอาให้ลุ้นอีกแล้ว แต่น่าจะลงอยู่แล้วครับลูกนี้นะ แล้วน้องเราต้องเลยัดเพื่อนเพื่อนทีม teammate เก่าไป เอาลูกนี้หลุดนะ โอ้โห โอเค ขอจก rebound หน่อย <laughs> เพิ่ม stat เพิ่ม stat โอเคครับ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 45-50 นะครับ เรานำ5แต้ม ถือว่าตึงนะครับ แน่นอน Warrior ตึงอยู่แล้วนะครับผม โอเค แต่ผมว่าฟอร์มเราดีกว่าที่คิดทีมที่รอดเข้ามาเลเกอร์ Warrior Pelicans Nuggets 76er New York Knicks แล้วก็ Bulls นะฮะ โอเคครับ เรามาต่อ quarter ที่ 3ครับนะ 6 นาทีครับ ตอนนี้ Curry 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 แล้วยังไง Curry แล้วยังไงครับ เอาอีกแล้ว กันสวยเพื่อน ยังดีกันอยู่ โหแต่มันคือเคลไง อุ้ย Curry shoot เลยเหรอ โอ้โห มันมาแล้ว Curry มันเอาแล้วไง <laughs> Curry มันเอาแล้วไง อุ้ยหลุด ลูกนี้ โอ้โห เกือบสวย เกือบสวยเลยเมื่อกี้นะครับแม่50-52นะครับ สกอร์ตีตื้นมากตอนนี้ ไม่ โหยโดนอีกแล้ว ต้องเรียนรู้ได้แล้ว เอาแล้ว Curry ลง ไม่ให้ ลูกนี้มันต้องชูดลูกนี้มันต้องชูด นี่ไง ลูกนี้มันต้องชูดไปเอาติลิฟขึ้น สกินสวยแล้วลูกนี้เราอะเรียบร้อยครับกรีนเข้าไปเลย แอนดูวิกินครับส่งออกมาทอมสันชูดเลย โอ้ไม่ลงอีกแล้วโอเคโอเคบอลส่งมาครับเดี๋ยวเดวิดผมตัดแล้วนะผมตัดแล้วนะเดวิดโอเค สวยงาม มาเอาเลยครับ Warrior นะโอเค353-58นะครับใน quarter ที่3โอเคเราได้เลยครับได้อยู่ครับตอนนี้แค่ต้องการ Curry กับเคลย์ดีครับผมด้วยความที่ defense สูงเราต้องพยายามวิ่งออกไปกันตัว shoot พวกนี้ด้วยนะ เคลย์ โอ้โหผมนึกว่าไม่ต้องช่วยโอเคก็ไม่ต้องช่วยนั่นแหละเพื่อนมากันพอดีครับช้ามากเดวิดส่งช้ามากเลยอ่ะเคลย์นี่ไง I know what you doing โบ มาครับคิดพออย่าคิดจะเล่น คิดอะไรอยู่วะ คิดพอคิดอะไรอยู่ นี่ไง นี่ไงคือผมไปทุกที่แค่นั้นเองผมไปทุกที่ครับ คอร์สไปแล้ว ฟินมาโอ้ยมันจกอีกแล้วคิดพอ wide open เดวิดถ้าไม่ลงนะ What the คิดพอเอ้ย โหแม่งฟาว <laughs> ตบมันเกินจนฟาวแล้วครับไม่พอ ไปขวาครับ Prince Curry ไม่เอ้ยโอ้โหแล้วผม แม่ ตบอย่างนี้ตบไม่ปานีเลยใครทั้งสิ้นครับกันพอดีๆครับตรงนี้สำคัญมากเราจะต้อง โอ้โหเว้ย มันฟาวอีกแล้วจะมาช่วยเพื่อนกันครับ โดนจับนั่งเลยครับเพราะว่าเราฟาวไป5รอบแล้วนะห้ามใจไม่อยู่ครับต้องโดด ไป เดี๋ยวมันกินโล่งเลยลูกนี้ โอเค เพื่อนสวยงามไว้ใจได้ 3 <laughs> นาทีครับ โอ้โหเวนวิกกิน เราจะพลาดเหรอ ไม่เป็นไรจังหวะพวกนี้กัน Curry พอ โอ้ my god ไม่ลงครับแล้วไม่ฟาวด้วยที่ดีใจคือไม่ฟาวนั่นแหละ โอเคจับบอลแล้วมาทางขวา เรียบร้อยครับผมว่าตรงเนี้ยคือไอ้แพ็กเกจเลของไซออนวิลเลียมสันไม่ช่วยนะคือถ้าเป็นแพ็กเกจเก่าผมว่าน่าจะติดไปแล้วครับแต่ด้วยความที่ explosive ของไซออน โอ้ไม่ลงอีกโอเคโอเคสวยครับเราดีเรามาทัน เอาใจเย็นครับป่า James เล่นไหม โอ้โหโดนหลุดไอ้บอลไปลอดวางขาเขาอีกนะฮะ มาดิ Curry มาดิ ไม่ให้ มาดิ เฮ้ยโอ้โหแล้วบางทีไม่หรอไม่ได้ โอเคฮันชิมุระชูไม่ลงเราดึงเวลาได้อยู่นะตอนนี้นะฮะโอเค เอาติลีไป What Oh my god ออสตินลีฟโคตรคลัชเมื่อกี้นะครับชุดลงเลย No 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 I know what you doing โบ I know what you doing นี่ไง เปิด take กันเลยไหมหมั่นไส้ครับมาดิ เปิด take กันเลย นี่ไง ขนาดนี้แล้วนะเปิดเทคโอเวอร์กันด้วย ถ้าลงก็เวอร์เกินเราปิดโอ้ มาทันพอดี จะโชว์3ซะหน่อยคอนมา ชนะแล้วแหละออติลิฟ ติดสกรีนด้วยส่งกลับ เข้าใน เลยัดอย่างนี้เลยเด็อุ้ย อุ้ย โอเคเรากันทันอีกแล้วครับ ลูกนี้ เลยัด Curry time out ไปวอริเออร์แต่จริงๆนะครับวอริเออร์ยอมแพ้เถอะไม่ทันแล้วนะ37 วิไม่ทันแล้วครับยอมแพ้เถอะจริงๆผมก็จะกันแล้วกันครับนะถ้าคุณมีความพยายามขนาดนั้นนะครับผม นึกว่าจะชู3ต้องชู3แล้วนะ ไม่ชู3ไม่ทันแล้วนะ เอาไม่ทันแล้วเพื่อนจบแล้วครับนะฮะ16 วิครับเราถือบอลเลยแล้วกัน Step back ทีหนึ่ง shoot โอเคครับ GG ครับผมก็จบเป็นสกอร์ 82-68 นะครับ ถือว่านำอยู่นะ คือแม่งมาเดือดตอนหลังอะตอนแรกแม่งตีติดตีติดคู่มาอย่างเงี้ย แล้วตอนจบนะครับ เราขึ้นนำเลยนะครับ เพราะว่าอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเพราะ defense ดีบวกกับบุกก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ GG ครับสำหรับ Warrior เกมนี้นะครับ โอเค เอามาดู stat กันหน่อยครับ เกมนี้ 34 point 5 rebound 3 assist 8 บล็อก oh my god รวมรวมนี่เท่าไหร่แล้ววะ 14 บล็อกแล้วป่ะเกมที่แล้วเท่าไหร่ 6ไหมนะครับ โอ้โห โคตรเอา ได้แบทเพิ่มอะไรมาด้วยนะครับผม โอเค โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Play Off เล่นไป 2 เกมนะครับ ก็คือเกมแรกกับ OKC เกม 2 กับ Warrior นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่า Warrior ผมก็จะ skip เหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนมันจะนำห่างอะเอาเป็นว่าถ้าเกมไหนที่นำไม่ห่างผมจะเล่นสักเกม 2 เกม 3 เกมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าอันไหนนำห่างผมจะ skip ไปเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วและความสนุกนะครับผมโอเค ก็วันนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ NBA 2K24 My Career Part ที่ 9 ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ